ถ้าคุณอยากโตขึ้นในหน้าที่นะ สิ่งหนึ่งที่คุณต้องตัดออกเลย อันนี้ครูเห็นประจำในที่ทำงานทุกที่เลยนะ การนินทา นินทาคนนู้นคนนี้ คนนั้นลุกไปนินทา คนนี้ลุกไปนินทา แล้วคุณรู้ได้ไงว่าคนนั้นนินทาคนนั้น คนนี้นินทาคนนี้ ก็คุณนั่งอยู่ตรงนั้น มันไปไหนไม่ได้ที่ทำงาน มันก็อยู่ตรงนั้น มันก็ได้ยินหมดไง แต่ครูจะไม่ค่อยร่วมวงสนทนา ถามว่าแต่ก่อนมีไหม มี เพราะครูก็ยังคิดไม่ได้ แต่ตอนหลังเนี่ยครูไม่ว่าใคร เพราะครูคิดเสมอว่าสิ่งที่ครูพูดออกมาร้ายๆทุกคำที่ว่าคนอื่นเนี่ย ครูเจ็บเองตลอดเลย ทำไมครูถึงเจ็บเอง เพราะสิ่งที่มันพูดออกมา มันกั่นจากในหัวออกมาแล้ว มันด่าจากในหัวออกมาแล้ว ดังนั้นครูก็รู้สึกอยู่คนเดียว บางทีพูดไป คนนั้นเขาไม่รับ แล้วยังไง เราก็ต้องเจ็บเอง เราก็ต้องรู้สึกเองใช่ปะ เพราะคำพูดทุกคำที่เราด่าออกไป ที่เรานินทา ที่เราว่าใครออกไปมันคือคิดจากในหัวของเราแล้ว เราเจ็บปวดก่อนแล้วตอนที่เราพูด ดังนั้นพอเราพูดออกไป เราหวังว่าไอ้คนนั้นมันจะเจ็บปวด ไอ้คนนั้นมันจะรู้สึกไม่ดี แต่หารู้ไหม เขาอาจจะไม่รู้สึกอะไรก็ได้ บางทีคนที่พูดนินทา คิดว่าตัวเองนี่อยู่สูงกว่าคนนั้น ทั้งที่ไอ้คนที่ถูกนินทาเขาไม่รู้เรื่องอะไร แต่ไอ้คนนี้รู้สึกพาวอยู่เหนือเขา แต่คุณรู้ไหมการทำแบบนั้นไม่เป็นผลดีเลยเขาก็จะไม่มีเวลาไปคิดในเรื่องทำมาหากิน เขาก็จะคิดแค่ว่า ไอ้คนนี้ไม่ดี ไอ้คนนั้นแย่ ไอ้คนนู้นมันทำอย่างนี้ ไอ้คนนี้มันทำอย่างนี้ ชีวิตยุ่งแต่เรื่องของคนอื่นน่ะ ไม่ได้คิดในเรื่องของตัวเองเลย ครูเคยบอกคุณแล้วใช่ปะ คนเรามีแค่เวลาเดียวคือ now คือเวลาปัจจุบันนี้เท่านั้น ไม่ใช่อดีต ไม่ใช่อนาคต ถ้าปัจจุบันคุณไม่ทำอะไรที่มันต่อยอดไปสู่เป้าหมายของคุณ คุณจะไม่ได้อนาคตที่คุณคิดรุ่งโรจน์มาอยู่ณปัจจุบันของคุณเลย ดังนั้นครูมาตอกย้ำคุณ หนึ่งสิ่งที่คุณจะตัดออกไปจากตัวคือการนินทาคนอื่น การว่าร้ายคนอื่น ครูขอให้ตัดไปเลย ไม่ต้องไปว่าใคร ไม่ต้องไปพูดถึงใคร เอาตัวเราให้ดี เอาตัวเราให้เด่น ให้คุณอยู่กับตัวเอง หาความสำเร็จให้ตัวเอง ศึกษาเยอะๆ สิ่งที่คุณต้องการจะเติบโตนั้นในหน้าที่คุณหรือในธุรกิจของคุณ หรือสิ่งที่คุณแพลนไว้ ตอนนี้อาจจะยังไม่มีโอกาส แต่คุณกำลังสร้างโอกาสให้ตัวเองอยู่ ดังนั้นอย่าไปติดกับไอ้เรื่องสนุกปากพวกนั้นน่ะ มันไม่ทำให้คุณโตขึ้นเลย มันเป็นแค่ชั่วครั้งชั่วคราว ถ้าคุณยังไม่เปลี่ยน คุณจะอยู่แบบนั้นตลอดไป คุณจะไม่ได้ลืมตาอ้าปาก คุณจะไม่รู้เลยว่าคนที่เขามั่งมีร่ำรวย เขามีความสุขขนาดไหน ครูอยากให้คุณได้ลิ้มรสแบบนั้น ยังไงก็อย่าหยุดการเรียนรู้ ครูจะบอกคุณเสมอ ครูจะเทรนจะสอนคุณ ครูจะให้พลังคุณทุกๆคลิปที่ครูออกมาให้เนี่ย ครูอยากให้คุณเก่งขึ้นพัฒนาขึ้น ดังนั้นในคลิปนี้ครูจะบอกคุณว่าอย่าไปนินทาว่าใครเลย เพราะสิ่งนั้นมันย้อนกลับมาหาคุณเอง เพราะทุกคำพูดที่คุณคิดที่คุณเปล่งออกไป มันมาจากข้างในของคุณ ดังนั้นคุณเจ็บปวดก่อนแล้ว ขอให้ทำตัวเองมีความสุข ถ้าคุณอยากก้าวหน้า หมกมุ่นเฉพาะตัวคุณเอง หมกมุ่นความรู้ หมกมุ่นความสำเร็จที่คุณจะไปถึงแค่นั้น ยังไงก็เรียนรู้เยอะๆเนาะ ครูจะบอกคุณเสมอ ไม่ว่าคุณจะเป็นลูกน้องลูกพี่ ดูครูอยู่ก็เอาทริคเอาเทคนิคไปต่อยอดไปบอกต่อนะคะ ยังไงก็ดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะคะ จากใจ Kruthanya ค่ะ